สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของคำสั่งดำเนินการแบบทางเลือกนะครับ ซึ่งคำสั่งดำเนินการแบบทางเลือกก็จะมีทั้งหมด สี่ คำสั่ง คือคำสั่ง if if else if else if แล้วก็คำสั่ง switch นะครับ ในคำสั่งแรกที่เรียนกันก็คือคำสั่ง if นะครับ คำสั่ง if เป็นคำสั่งให้ทำงานตามเงื่อนไขการตรวจสอบนะครับ ผังงานเป็นแบบนี้นะครับ กระบวนการของโปรแกรมจะไหลเข้ามาแล้วก็จะเจอเงื่อนไข ครับถ้าหากว่าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เขาก็จะไปทำงานในชุดคำสั่งที่เราได้เขียนเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นเท็จเขาก็จะออกมาเลย ไม่ทำชุดคำสั่งที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ลักษณะโครงสร้างโปรแกรมเขียนนะครับ พิมพ์คำว่า if วงเล็บเงื่อนไขการตรวจสอบครับ แล้วก็มีเครื่องหมายปีกาครับ ปีกาเปิดกับปีกาปิดเพื่อบอกขอบเขตของ if นะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งที่ต้องการให้ทำงาน ตัวอย่างเช่น if switch ศูนย์เท่ากับหนึ่ง digital write สิบสาม high นะครับ ถ้าตัวแปรชื่อว่า switch ศูนย์มีค่าเป็น หนึ่ง ให้ค่า สิบสาม เป็น high อย่างนี้นะครับ แบบนี้ เอ่อเราต้องใส่ปีกาไว้นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมกรณีที่คำสั่งที่อยากให้ทำงานมีหลายบรรทัดนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับ มีคำสั่งอยู่ สอง บรรทัด เราก็ต้องใส่ปีกาครอบเอาไว้นะครับ แต่ถ้าหากว่า คำสั่งที่เราอยากให้ทำงานมีแค่บรรทัดเดียวนะครับ ใส่ปีกาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ตัวอย่างนี้นะครับ บรรทัดเดียวครับ แล้วก็ใส่ปีกาครอบแบบปกติก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ปีกาก็ได้นะครับ มันจะมองตรงเครื่องหมาย semicolon บอกว่าจบเนี่ยครับ ถ้าจะให้โค้ดสวยก็กดแท็บเลื่อนย่อหน้ามาสักหน่อยนะครับ ให้มันลดหลั่นลงมานะครับ หรือว่าจะเขียนคำสั่งไว้ท้ายคำสั่ง if เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย semicolon บอกว่าจบโปรแกรมนะครับทำได้หลายวิธีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคำสั่ง if นะครับ เป็นคำสั่งตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ โดยเงื่อนไขการตรวจสอบ ก็จะมีทั้งหมด หก อย่างนะครับ ก็คือมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ สมมติว่าตัวแปร a เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ ถ้า a มากกว่า ห้า สิ่งที่เป็นจริงก็คือ หก ขึ้นไปนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ถ้า a น้อยกว่า ห้า นะครับ ที่เป็นจริงก็คือ สี่ ลงมาครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าเกิดว่า a มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า อันนี้ต้องรวม ห้า ด้วยนะครับ เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า ก็รวม ห้า เหมือนกันครับ เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้า a เท่ากับ ห้า เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับ สอง ตัว ถ้า a เท่ากับ ห้า ต้องเป็น ห้า ค่าเดียวนะครับ เป็นค่าอื่นไม่ได้ครับ ส่วนถ้าเป็น a ไม่เท่ากับ ห้า เราใช้เครื่องหมายเครื่องหมายอัศเจรียเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็คือเป็นค่าอื่นๆยกเว้น ห้า ครับ จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็ได้ หรือจะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้นะครับ งานมอบหมายนะครับ ทำใบงานที่ หก กิจกรรมที่ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด ครับ ต่อไปครับ ดูกิจกรรมที่ หกจุดเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องของการทดสอบการใช้คำสั่ง if ครับ ก่อนอื่นดูตัววงจรก่อนครับ วงจรเราจะมีหลอดไฟที่ขา สี่ นะครับ ต่ออยู่นะครับ แล้วก็ไปควบคุมหลอด แอล อี ดี ตั้งชื่อว่า แอล อี ดี ศูนย์ ครับ ผังการต่อวงจรแบบนี้นะครับ ก็จะมี ground นะครับ ground ลากมา แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขา สี่ มาผ่านตัวต้านทาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ผ่านหลอด แอล อี ดี อันนี้ขา A นะครับ และอันนี้คือขา K ขา K ไม่ได้ต่อลงรูนะครับ อันนี้ลอยๆไว้แล้วก็ลากสายมาเข้ากราว ตามนี้นะครับ ลักษณะของจุดประสงค์ของงานนะครับ ก็คือว่า เรานะครับจะเขียนโปรแกรมให้กด ส่งหมายเลขศูนย์ไปแล้ว หลอดไฟที่ขา สี่ ติดนะแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ ติด ศูนย์จุดห้า วิแล้วก็ดับ ครับดูครับว่าโปรแกรมทำงานยังไงนะครับ ในโปรแกรมนะครับส่วนของฟังก์ชัน Setup นะครับบรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่หกนะบรรทัดที่ สาม เปิดพอร์ตสื่อสารนะกำหนดความเร็วที่ เก้าพันหกร้อย นะครับบรรทัดที่ สี่ พิมพ์คำว่า start นะครับแล้วก็บรรทัดที่ ห้า นะครับกระโดดให้ขา สี่ เป็นขาออกนะครับขา output ครับ ใน loop ครับก็จะมีปีกาเปิดของ loop อยู่บรรทัดที่ แปด นะครับแล้วก็ปีกาปิดอยู่บรรทัดที่ สิบสาม ครับ มี คำสั่งตรวจสอบข้อมูลเข้าทางพอร์ตสื่อสารนะครับ if serial available ตามบรรทัดที่ สิบ ครับ อันนี้ก็จะเช็คว่ามีข้อมูลเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็จะมีปีกกาเปิดของเขานะครับ อยู่บรรทัดที่ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ไปปิดอยู่ที่บรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตามนี้นะ นั้นถ้ามีข้อมูลเข้ามาจึงจะเข้ามาในปีกกาตัวนี้ได้ ถ้ามีข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการอ่านข้อมูลครับด้วยฟังก์ชัน serial read เก็บค่าในตัวแปรชื่อว่า in แล้วเราก็พิมพ์ค่าของตัวแปร in กลับไปคืนนะครับ บรรทัดที่ สิบห้า นะครับ เราใช้คำสั่ง if แล้วครับ if ถ้าตัวแปร in มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด เราใช้เครื่องหมายเท่ากับ สอง ตัวนะ เท่ากับ สี่สิบแปด ทำไมต้องเป็น สี่สิบแปด นะครับ นี่เราต้องย้อนกลับไปที่เรื่องของรหัส ASCII นะครับ เราก็จะมีตารางรหัส ASCII นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอักษรนะครับ หรืออักขระ อันนี้คือรหัสแบบฐาน สิบ อันนี้คือรหัสแบบฐาน สิบหก เราเลื่อนมาหาเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์นะครับ ตรงกับฐาน สิบ ก็คือ สี่สิบแปด นะครับ หรือฐาน สิบหก คือ สามสิบ ดังนั้นเราก็เลยต้องใส่ สี่สิบแปด เข้าไปนะครับ ก็คือเลขศูนย์นั่นเอง นะครับ ถ้าเลขศูนย์เข้ามาก็ให้ขา สี่ ติดนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วก็ดับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นๆเข้ามาหรือตัวอักษรอื่นเข้ามานะครับ มันจะไม่เข้ามาในปีกกาของ if ตัวนี้นะครับ ตามนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเรา ทดสอบ โปรแกรมในบอร์ด Arduino ก่อนนะครับ ในบอร์ด Arduino นะครับ หลังจากที่เราได้เชื่อมต่อสาย สัญญาณและอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเปิดตัว Arduino ไอ ดี อี ครับ ดับเบิลคลิกเปิดนะครับ เดี๋ยวขอ Copy Code นะครับ เพื่อความรวดเร็ว Control V นะเพื่อวางนะครับแล้วเลือกบอร์ดครับ ก็กำหนดเป็นบอร์ด Uno นะครับ เลือกพอร์ตสื่อสาร อันนี้ของเครื่องเครื่องครูเป็นเบอร์ห้านะครับ ทำการอัปโหลดโปรแกรมลงไป นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบครับ เปิด Serial Monitor ครับ เลือกนะครับกำหนดตรงตรงนี้เป็น no line ending ก่อนนะครับ no line end นะครับ แล้วก็กำหนดความเร็วเป็น เก้าพันหกร้อย ครับอ่าแล้ว กล้องขึ้นมานะครับ พิมพ์ครับเลขศูนย์ เห็นไหมครับหลอดไฟติดนะครับ เดี๋ยวใกล้กันแล้วกัน ครับพิมพ์เลขศูนย์นะครับหลอดไฟติดนะครับถ้าพิมพ์ตัวอื่นครับพิมพ์เลขห้าครับ พิมพ์เลขเก้านะครับพิมพ์ตัวเลขเจ็ดนะครับพิมพ์ตัว A ไม่ติดนะครับจะติดแค่เลขศูนย์อย่างเดียวนะครับอันนี้คือเงื่อนไข if นะต้องเป็นศูนย์เท่านั้นครับถ้าไม่เป็น รหัสนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ คราวนี้ในส่วนของคนที่ไม่มี นะครับตัวบอร์ด Arduino นะครับทำไงดีก็เดี๋ยวเราใช้โปรแกรม Tinkercad ในการจำลองการทำงานครับ ครับเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับแนะนำใช้เป็น Google Chrome นะครับ เข้าไป นะครับพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ครับ Tinkercad ครับ ครับนี่เคยเข้าแล้วมันก็เลยจำเป็นประวัติเอาไว้นะครับพิมพ์อย่างนี้นะครับ Tinkercad กด Enter เข้าไปครับ มาที่ Circuit แล้วก็เลือก Create New Design ครับ เราเลื่อนมาครับเดี๋ยวเราเอาบอร์ด Uno มาหนึ่งบอร์ดครับ โอเคครับ ต่อไปเลือกเบรดบอร์ดครับ เดี๋ยวต่อ ground ก่อนนะครับเลือกสายไฟเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จิ้มที่ ground มาตรงนี้นะครับตรง ขั้วลบนะครับตรงนี้ครับ โอเคครับไปแล้วนะครับต่อไปเรา เลือกหลอด แอล อี ดี ครับ ตรงนี้นะครับของครูไม่ได้จิ้มไม่ได้จิ้มลงฐานนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปครับใส่ R ก่อนนะครับ ลาก R มา เลือกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ลากจากขา C เข้ามาที่ R ครับเสร็จแล้วนะครับ ในในส่วนของวงจรเรียบร้อยแล้วครับ ไปที่โค้ดครับ เลือกที่ text continue นะครับ เดี๋ยวของเดิมขอลบที่กด Ctrl A เลือกทั้งหมดนะครับ กด delete ครับ จะไปที่ เอกสารนะครับ copy code มาครับ โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ กด start simulation ครับ ครับ ตอนนี้ถ้าของใคร Serial Monitor อยู่อย่างนี้นะครับ คลิกที่เขาที่หนึ่งครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาครับ ถ้าอยากย่อขยายนะครับ เอาเมาส์มาชี้ครับ ให้มันเป็นลูกศรขึ้นลงแล้วก็คลิกค้างครับ ขยายได้นะครับ ก็จะมีปุ่มนี้เป็นปุ่มส่งข้อมูลนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเคลียร์แล้วก็ช่องข้อมูลนี้ครับ พิมพ์เลขศูนย์ครับ กด enter หรือ send ก็ได้ครับ send ครับ ไหมครับ หลอดไฟติดครับ เลขศูนย์นะครับ enter นะครับ ไหมครับ ลองกดเลขแปดครับ ไม่ติดครับ เก้า ไม่ติด เลขสี่ ไม่ติดครับ ตัว A ไม่ติดนะครับ ติดแค่เลขศูนย์ อย่างเดียวนะครับ <coughs> คราวนี้ดูในส่วนของใบงานการทดลองครับ ในใบงานก็จะมีการถามว่าครับ เมื่ออัปโหลดโปรแกรมแล้ว ทดสอบดูครับ ผลการทำงานเมื่อพิมพ์เลขศูนย์คำตอบก็คือหลอด แอล อี ดี ที่ขาสี่ติด แล้วดับนะ เมื่อพิมพ์ตัวอื่นๆก็คือหลอด แอล อี ดี ไม่ติดนะครับ ข้อที่สี่ครับ ให้แก้โปรแกรมโดยพิมพ์เลขเก้าแล้วหลอดติดนะครับจะต้องแก้ยังไงครับ เอาเลขเก้าแทนเลขเลขศูนย์นะครับ ตอนนี้บรรทัดที่สิบห้านะครับ เรา ใช้รหัสว่า สี่สิบแปด นะครับ ซึ่ง สี่สิบแปด ก็คือรหัสของเลขศูนย์นั่นเองครับนั้นถ้าเราดูเลขเก้าครับ เลขเก้าก็จะตรงกับ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นเราก็ไปแก้โปรแกรมใหม่เป็นเลข ห้าสิบเจ็ด ครับ นั้นขอทดสอบใน Tinkercad ให้ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็แก้จาก สี่สิบแปด เป็น ห้าสิบเจ็ด ครับ กด Start Sim นะครับ ลองดูครับ กดเลขศูนย์ติดไหมครับ ไม่ติดเห็นไหมครับ เลขศูนย์ไม่ติดแล้ว แต่กดเลขเก้าครับ ติดเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนเลขได้แล้ว อย่างนี้นะครับ กดเลขห้า กดเลขหก กดตัว A ไม่ติดนะครับ แต่กดเลขศูนย์จะ ติดนะครับ กดเลขศูนย์สองทีครับ ก็ติดสองครั้ง นะครับ กดทีครับ กดเลขเก้าสองทีพูดผิดครับก็ติดสองครั้งนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราดูต่อนิดนึงครับหน้าสิบสองนะครับกิจกรรมเที่ยวจุดแปดครับ เออเรา จะเห็นได้ว่านะครับเราจะต้องมานั่งเปิด เปิดตาราง ASCII นะครับเพื่อดูว่า ตัวอักษรตัวไหนตรงรหัสกับรหัสอะไรนะครับคราวนี้มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะป้อนตัวอักษรตรงๆเลยคือเราใช้เครื่องหมาย single quote นะครับครอบทับเอาไว้นะครับซึ่งเครื่องหมายนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายบอกว่านี่คือตัวอักษรหรือตัวอักขระนะครับสำหรับเครื่องหมาย single quote อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายนี้ ครับโปรแกรมก็ปรับแค่นิดเดียวครับ ตรงนี้ครับ จากแต่เดิมนะครับเลขศูนย์เราเคยพิมพ์ว่าสี่สิบแปดเราก็เป็นเครื่องหมาย single quote ครอบครอบแล้วก็ใส่เลขศูนย์ได้เลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ single quote แล้วเลขศูนย์เลย ครับ เราแก้ใหม่นะครับอขอ ทดสอบที่โปรแกรม Tinkercad แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเลขศูนย์ก่อนนะครับเลขศูนย์แล้วก็ ตรงนี้นะครับพิมพ์เครื่องหมาย single quote ครับ ใส่เลขศูนย์ ลงไปเห็นไหมครับแค่นี้เองครับไม่ต้องไปเปิดรหัสแล้ว นะครับกด start simulation ครับ พอเคลียร์นะครับอลองดูครับเลขศูนย์ทำงานไหมเห็นไหมครับติดแล้วนะครับเลขศูนย์ติดแล้วครับเลขห้าไม่ติดครับเลขหกไม่ติดเลขศูนย์ติดนะครับ ดูที่ว่าคำถามถามว่าอะไรครับ ก็เหมือนเดิมครับอัปโหลดโปรแกรมถ้าเรากดเลขศูนย์แล้วตอบว่าหลอดไฟติดสักครู่ระดับนะครับถ้า เป็นตัวอื่นก็หลอดไฟไม่ติดครับข้อที่สี่ครับให้ เปลี่ยนโปรแกรมใหม่เป็นพิมพ์เลขเก้าแล้วติดนะครับก็เหมือนเดิมครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราต้องไปเปิดตารางรหัส ASCII นะครับว่าเลขเก้าก็คือห้าสิบเจ็ดนะครับแต่ตอนนี้เราเราแก้ใหม่ครับด้วยการ ใช้เครื่องหมาย single quote ทับนะครับแล้วก็ใส่เป็น เลขเก้าไปเลยอย่างนี้นะครับ อลองดูอีกทีหนึ่ง ครับ เลขเก้าเห็นไหมครับติดแล้วนะครับตอนนี้เลขศูนย์ไม่ติดแล้วนะ เห็นไหมครับศูนย์ไม่ติดแล้วแต่เลขเก้าติดนะครับเลขหกไม่ติดเลขสี่ไม่ติดตัว A ไม่ติดอย่างนี้นะครับ สำหรับ ใบงานน่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ กิจกรรม เรื่องคำสั่ง if นะครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ